ซึ่งการเข้าใช้งานปุ่มการยิงระยะนะคะ สามารถเข้าใช้งานได้ที่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะคะ ซึ่งเป็นปุ่มวัดระยะค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการยิงระยะและเปิดฉากหามุมองศานะคะ ของกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ DADI รุ่น ดี ที เอ็ม หนึ่งห้าสอง เอ็ม ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนจะมีอะไรบ้างเราไปรับชมในคลิปกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะใช้งานนะคะ ให้เราทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมนะคะ และลูกน้ำฟองยาวนะคะ พร้อมการตั้งค่าหน้าเป้าให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อกันค่าผิดเพี้ยนและไม่ทำงานค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะสาธิตการยิงระยะก่อนนะคะ ซึ่งการเข้าใช้งานปุ่มการยิงระยะนะคะ สามารถเข้าใช้งานได้ที่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะคะ ซึ่งเป็นปุ่มวัดระยะค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมไปในจุดที่เราต้องการยิงระยะนะคะ เมื่อทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้กดแมทที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ เมื่อเราได้ค่าระยะแล้วนะคะ ให้เรากด stop ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ และตัวกล้องนะคะก็จะแสดงค่ามาดังนี้นะคะ โดยค่า V นะคะจะเป็นค่าองศาในแนวดิ่งค่ะ เอช อาร์ นะคะจะเป็นค่าองศาในแนวราบนะคะ เอส ดี ค่ะจะเป็นค่า slope นะคะ ซึ่งเราจะได้อยู่ที่ สอง เมตรค่ะ เจ็ดสิบหก เซนนะคะ กับอีก แปด มิลค่ะ และเรานะคะสามารถเรียกดูค่าอื่นๆได้อีกนะคะ โดยกดไปที่ปุ่มวัดระยะอีกหนึ่งครั้งนะคะ และตัวกล้องก็จะแสดงค่าขึ้นมาค่ะ โดยค่าที่เพิ่มมานะคะจะเป็นค่า เอช ดี ค่ะ ซึ่งจะเป็นค่าระยะในแนวราบนะคะ เราจะได้อยู่ที่ สอง เมตรค่ะ เจ็ดสิบหก เซนนะคะ กับอีก สี่ มิลค่ะ และอีกค่านะคะจะเป็นค่า วี ดี ค่ะ ซึ่งจะเป็นค่าระยะในแนวดิ่งนะคะ ต่อไปนะคะจะทำการเปิดฉากหามุมกันนะคะ โดยกดไปที่ปุ่ม อี เอส ซี ค่ะ เพื่อออกจากหน้านี้นะคะ และเราจะมาเริ่มทำการเปิดฉากหามุมกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราหมุนกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการวัดมุมนะคะ หากอยู่ในจุดที่เราต้องการวัดมุมแล้วนะคะ ให้เราทำการกดที่ศูนย์เซตที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ และกด Yes ที่ เอฟ สาม นะคะ ก็จะเป็นการเซตค่า เอช ดี นะคะ หรือค่าองศาในแนวราบให้เป็นศูนย์ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะจะทำการเปิดฉากหามุมกันค่ะ ให้เรานะคะทำการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ ไปยังองศาที่เราต้องการทราบนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะทำการเปิดฉากหามุมกันที่ สี่สิบห้า องศานะคะ ให้เราทำการหมุนนะคะ ไปยังองศาที่ใกล้เคียงก่อนนะคะ และใช้ปรับละเอียดช่วยค่ะ เมื่อเราได้ค่ามุมที่ สี่สิบห้า องศาแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มโฮที่ เอฟ สอง นะคะ เพื่อทำการล็อกค่ามุมองศาค่ะ จากนั้นกด Yes ที่ เอฟ สาม นะคะ ก็จะเป็นการล็อกค่ามุมองศาเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกล้องตัวที่เราสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หรือจะเป็นกล้องรุ่นอื่นๆนะคะ พร้อมอุปกรณ์ค่ะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พี นัมเบอร์วัน จังหวัดสมุทรปราการนะคะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านนะคะจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ